สวัสดีค่ะพบกับพี่หอมในสะเก็ดข่าวนะคะก่อนจะไปดูลีลาแดนซ์มันๆอยากจะชวนมาฟังดนตรีเพราะๆกันก่อนค่ะ ไปกันที่งานเยาวชนสืบสานรักเพลงไทยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงานค่ะมาทั้งทีไม่อยากให้ท่านกลับมือเปล่าเอาโซโล่เดี่ยวเป่าแซกโซโฟนมอบความสุขกันสักหน่อย ลาวดวงเดือนแถมยังบอกอีกด้วยอยากจะให้ใช้ดนตรีเพื่อคลายความเครียดค่ะ ไปต่อกันที่งานแถลงข่าวฉลองความสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีนแถลงกันแบบ ยาวเลยค่ะโอ้โหมาราธอนมากเด็กๆที่มาตอนแรก Energy ยังดีบูสต์ง่ายบูสต์ขึ้นหลังๆเป็นไงคะเริ่มนิ่งจำศีลกันไปแล้ว แต่คนที่เหนื่อยที่สุดเห็นทีจะเป็นพิธีกรช่วงแรกนี่ยืนยังเป๊ะหลังๆตัวช่วยไหมตัวช่วยสักนิดหนึ่งเก้าอี้เอาเป็นว่าต้องมีเก้าอี้เสริมให้ได้คอยลุกลุกนั่งนั่งค่ะ
Okay. Yeah.
จบงานนี้เป็นไงคะหมอนวดต้องเข้าแล้วค่ะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายมีเรื่องของความลุ้นรวมไปถึงมีรอยยิ้มของแม่ๆมาฝากด้วยค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักจัดประชุมใหญ่บรรดาแม่ๆจัดโชว์พิเศษค่ะแต่ละคนไม่ต้องแต่งเต็มเสื้อผ้าหน้าผมขอเบาๆไม่ต้องแน่นเบาๆแต่ชุดนี้บอกเลยง่ายที่สุดในโลกแล้วชุดอาบน้ำโอ้โหง่ายจริงอะไรจริงใส่สบายไม่ต้องเปลืองด้วยแต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือลีลาของแต่ละคนแม่จะยอมกันได้ยังไง ปิดท้ายกันที่อำเภอเมืองชัยนาทคุณแม่ท่านนี้มายืนยันตัวตนแอปเป๋าตังเตรียมรอลงทะเบียนคนละครึ่ง plus โอ้โหพร้อมมาก ก็ช่วยกันลุ้นไปซ้ายทีขวาทีเขย่งเท้าก็แล้วแสงยังไม่ได้มันยากนิดนึงเรื่องของการสแกนใบหน้ามันยากนิดนึงจนแล้วจนรอดก็สแกนไม่ได้หลายคนทั้งลุ้นทั้งขำคุณแม่น่ารักอ่ะ
Okay. Yeah.
เอ็นดูในความพยายามของคุณแม่ค่ะแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ